เริ่มลากแกนตรงกลางเป็นเส้นตรง เสร็จแล้วก็วางกำหนดฟอร์มเป็นรูปดอกบัวนะครับ มาดูวิธีการใส่รายละเอียดในดอกบัวหลวงกันนะครับ โดยจะใส่ลายไทยในรูปทรงของกลีบบัวนะครับ วางกลีบแรกก่อนแล้วก็ซ้อนตรงกลางเหมือนที่ครูโย่ทำเลยนะครับ สอดไส้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เสร็จแล้วก็มาแบ่งสองข้างไม่เหมือนกันเลย จากที่ครูโย่ทำเลย แล้วก็เดี๋ยวมาใส่รายละเอียดพร้อมกันพอเห็นว่าเท่ากันแล้วนะครับ ก็มาเริ่มจากการบากลาย ครูโย่เริ่มจากบากส่วนที่เป็นตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็สอดไส้เพิ่มรายละเอียดอีกหนึ่งชั้น ส่วนข้างล่างก็จะเป็นลักษณะของก้านดอกบัว เสร็จแล้วมาต่อที่กลีบข้างกันเลยนะครับ ลักษณะกลีบข้างสองข้างเหมือนกันก็จะอยู่เหมือนลักษณะของรูปทรงของกนกตัวเดียวหรือกนกตัวเหงานะครับ ส่วนลายกลีบต่อไปก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับลายแข้งสิงที่ต่อขึ้นไปนะครับ ทั้งสองข้างจะเหมือนกัน แล้วก็สอดไส้ตรงกลางเพื่อที่จะเพิ่มรายละเอียด ส่วนตรงกลางยอดบนก็จะเป็นลักษณะของดอกบัวตูม วาดสองข้างในลักษณะเดียวกันนะครับ ฝึกจินตนาการและก็ใส่ลวดลายในรูปทรงต่างๆ อย่างเช่นดอกบัวที่ครูโย่ทำให้ดูนะครับ เป็นการฝึกลายจากง่ายๆนะครับ